อ้าวเด็กๆกินไอติมกันไหม มาเร็ว <laughs> น้องไบร์ทอยากกินไอติมไหมลูก มาเข้าแถวเข้าแถว มาเข้าแถวเลยครับ
มีไม่ครบนะ
วันนี้ช่องบริ้งค์ไบรท์ YouTube เรามีไอติมมาด้วยได้อะไรเฮ้ยได้อะไรอะ
นี่เลยของไบร์ท
Icecream บลูเบอร์รี่ชีสเค้กแซนด์วิชว้าวน่ากินนะไม่กิฟ
ลองแกะเลยนะ
รสใหม่เลยนะเนี่ย
โอ้บลูเบอร์รี่ชีสเค้กเหรอเนี่ย
ใช่ใช่ลองแกะดู
แล้วเขาทำเป็นไอศครีมด้วยนะ
ใช่ แล้วก็เป็นแซนด์วิชอีกนะ
หอมมากเลยพ่อ
โอ้
นี่กินเลยนะ
โหสีสวยน่ากินน่ะ
ของลูกลืมค่ะเอาไปลองชิมให้เพื่อนๆดูสิ
ของบายของบาย อืม
เป็นไง
อร่อยมาก
อร่อยมากไปได้
ของหนูอันไหน
ส่วนต่อไปของกระน้องการ์ตูน
ของพี่การ์ตูนอ๋อเหมือนกัน
ได้เหมือนกันโอเค
โอเคเดี๋ยวแม่แกะให้บลูเบอร์รี่ชีสเค้กแซนด์วิช Icecream โอ้หอมเหมือนกันเลย
อ้าว
อ้าวโทษ
พี่ตูนเรายังไม่ได้อ้ำให้เพื่อนๆดู รสชาติเป็นไง อร่อยชอบไหมครับชอบ
ของน้องบิงเป็น
เฮ้ยอุ้ย
นี
โอ่
กู้ริโกะ
กูริโกะแบบกลวยถ้วยใหญ่เลยไม่กิฟ
รสนมและ white chocolate โอ
เป็นช็อกโกแลตขาว
้
อู้ข้างในต้องสวยแน่ๆเลยอันเนี้ย
ใหญ่มากเลยพ่อบิงจะกินหมดไหมเนี่ย
ใช่ ไหนดูซิเป็นแบบกลวยใช่ไหม
ต้องแบ่งแม่แล้วล่ะ
แม่กิฟอยากกินแล้ว
ได้
โอ้ย
อึ๊บอึ๊บได้ไหมครับ โอ้อันใหญ่อะเอาไม่ออกเลยอะ
มันหลุดอันนี้มันหลุด
โอ้ฝาหลุดฝาหลุด มาแล้วมาแล้วเรามาลุ้นกัน
นี่โอ
สวยมากเลยอะ
้
ว่าไง
โทษมันน่ากินมากเอากินให้เพื่อนๆดูก่อน
โอ้โห เป็น white chocolate ด้วยนะตรงเนี้ยที่สีขาวๆเนี่ยเป็นช็อกโกแลตแบบสีขาว น่ากินอ่ะอันเนี้ย เหลือใครเหลือใครเหลือพี่สแตม ว่าไงครับน้องไบร์ท
ไปเห็นอร่อยเลยว่าเหมือนโฆษณา
อ๋อนี่ไง
ใช่
เป็นลายแบล็คเบอร์รี่ไม่กิฟมองเห็นเลยอ่ะ
เบอร์รี่
อ๋อบลูเบอร์รี่ใช่ไหมใช่ใช่ไหนของพี่ตูนนี่ไงเริ่มเห็นแล้วเป็นลายบลูเบอร์รี่
คนสุดท้ายแล้วเหรอพ่อ
ใช่พี่สแตมชอบแบบไหนเรามาดูกันนะ
จะเป็นแบบไหนนะ นี่เลยอ้าวนี
โอ้น่ากินน่ะอ้าวไม่ใช่เหรอ
่ โห
โอ้
ของพี่สแตมเป็นโอริโอไอศคร
ว้าวี
มเฮ้ย
อุ้ย
โอริโอเขาเป็นไอศครีมได้ไงอะพ่อไม่น่าจะใช่
มันเป็นโอริโอธรรมดา หรือว่าเป็นไอติมเฮ้ยมันเย็นๆน่ะแม่
ไหนน้องแกะดูสิ
เป็นไอติมเหรอมีไอติมโอริโอด้วยเหรอ
เฮ้ย
หุยเป็นไอติมอ่ะโอ้
อ้ำไม่กินก็ได
โอ้โหไหนขอดูก่อนขอดูก่อนนี่เป็นไอติมจริงๆนะ ไหนขอป้อนหน่อยขอป้อนหน่อย ครีมปิ้นเลยอ่ะน่ากินอ่ะเอาไปเลยครับโอ้โห เดี๋ยวเด็กๆอีก2 คนเดี๋ยวเราไปซื้อไอติมเพิ่มกัน ไหนไหนไบร์ท
น่ากินมากเลยกินเลยกับเอ้ยอันนี้มันหัวใจเลยอ่ะ
ใช่ใช่ โอ
ใช่ใช่
้เป็นครีมของบลูเบอร์รี่เลยนะ
มันเหมือนหัวใจ
อร่อยไหมพี่การ์ตูนชอบไหม
เคยกินไปครั้งหนึ่ง
เคยกินแล้วครั้งหนึ่งเหรอหนูก็เลยชอบเลยใช่ไหมโอ้โหส่วนของน้องบิงเอาออกมาจากกลวยแล้วเหรอ นี่เป็นกลวยจริงๆด้วยอ่ะของน้องบิงอ่ะดีนะไม่หกด้วยเมื่อกี้เพราะมีกลวย แล้วก็ได้กินตรงเนี้ยกรอบๆ
ไม่พูดไม่จาเลยอ่ะ
ใช่สงสัยจะชอบไหมครับรสเนี้ย ชอบไปแล้วบิงไปแล้ว
มาหนึ่งสองสาม ถึงแล้ว ถึงแล้ว ยังไง เพื่อนจะหลับมาแล้ว